สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมครับทิดเกียรตินะครับ ข้างหลังผมนี่เป็นป่าอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ เป็นอ้อยเหมาะสำหรับคั้นน้ำนะครับ เหมาะสำหรับคั้นน้ำ พันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับ ซึ่งผมได้ปลูกไว้นะครับบ่หลายครับประมาณ3งานนะครับ ก่อนอื่นเลยครับพี่น้องครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องซอยติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับบ่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ ที่นี่โคกลอยนะครับสำหรับเพจนะครับ ถ้าเป็นช่องทางของ YouTube นะครับกะทิดเกียรติพาม่วนนะครับ อีสานบ้านเฮาและก็น้องจีนิวนะครับ ฝากติดตามไปนำ สำหรับมื้อนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พี่น้องครับ ตรงกับวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 บ่แม่นหน้าฝนนะครับ พี่น้องครับ เป็นเพียงนะครับ ฝนห้ำดอกจานนะครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าห้ำดอกม่วงห้ำดอกจานนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ผมมีสินค้าแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นสินค้านะครับ จาก อ้อยสุพรรณบุรี50ล้วนๆนะครับ มาแนะนำสินค้าแรกครับพี่น้องครับ เป็นอ้อย น้ำอ้อยสดนะครับ เป็นน้ำอ้อยสด ซึ่งคั้นจาก สดๆข้างหลังนี้นะครับ คืออ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ สดๆซึ่งทางนะครับทางสวนเฮาสิมีการคั้นนะครับน้ำอ้อยสดคั้นใหม่สดทุกมื้อ สำหรับขั้นตอนการกรองนะครับเฮาสิกรองด้วยผ้า8ชั้นนะครับ ในการคั้นแต่ละครั้งนะครับ ซีซั่นแรกครับพี่น้องจะเป็นการกรองนะครับกรองน้ำอ้อยนะครับเพิ่งออกมาจากเครื่องคั้น หลังจากนั้นพี่น้อง เฮาก็สินะครับ มีการกรองด้วยผ้ากรองนะครับ อีกซีซั่นนะครับ กรองอีกซีซั่นลงไปในเหยือกก่อนที่เฮาจะบรรจุขวดนะครับ ซึ่งขวดที่ใส่นะครับ พี่น้องครับทางสวนใส่จะเป็นขวดปริมาณ220ซีซี ทางสวนขายเพียงขวดละ10 บาท ขายเพียงขวดละ10 บาทเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับ เมื่อล้าจากการทำงานนะครับ ดื่มนะครับ ดื่มหรือว่ากินลงไป รับรองนะครับว่าสดชื่นขึ้นมาแน่นอนนะครับ สดชื่นขึ้นมาแน่นอน หรือหากว่าพี่น้องนะครับ อยากจะสร้างไปเป็นโรงทานนะครับ หรือว่ามีการมีงานต่างๆก็สร้างได้ครับพี่น้องราคานะครับ หากพี่น้องสร้าง100 ขวดขึ้นไปนะครับ ราคาส่งทางสวนจัดให้ครับ ขวดละ7 บาทเท่านั้น ขวดละ7 บาทเท่านั้นครับ ฟังบ่ผิดนะครับ พี่น้องอันนี้สำหรับนะครับ อ้อยนะครับน้ำอ้อยสด อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ หากเมื่อยล้านะครับกระหายนะครับ สามารถเรียกซื้อเลือกหาได้นะครับ ขายทุกมื้อครับอยู่บ้านโคกลอยอำเภอหนองกีนะครับ บ้านโคกลอยตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ข้างๆครับ วัดบ้านโคกลอยนะครับเยื้องๆกับโรงเรียนบ้านโคกลอยนะครับ เปิดอยู่ที่ร้านเจ้สวยนะครับพ่อแม่พี่น้องทราบกันดีนะครับละแวกใกล้เคียง สามารถติดต่อสอบถาม หาไปซื้อหาไปดื่มได้นะครับ พี่น้องสำหรับน้ำอ้อยสด อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับเป็นการผลิตจากน้ำอ้อยสดเช่นเดียวกันก็คือน้ำตาลก้อนนะครับผลิตจากอ้อยสุพรรณบุรี50เช่นเดียวกัน น้ำตาลก้อนของเขานะครับพี่น้องครับเขาจะขายนะครับ ถุงละ20 บาทนะครับถุงละ20 บาทเท่านั้น สำหรับการเฮ็ดน้ำตาลก้อนนะครับพี่น้อง ซึ่งการเฮ็ดน้ำตาลก้อนก็จะมีขั้นตอนเฮ็ดโดนนานพอสมควรนะครับ ก็คือหลังจากเขาคั้นน้ำอ้อยแล้วครับเขาก็จะนำน้ำอ้อยนะครับ ใส่กระทะตั้งบนเตานะครับตั้งบนเตาไฟ รอให้เดือดครับ ช่วงน้ำอ้อยกำลังเดือดครับพี่น้องครับหรือว่ากำลังห่อนนี่เองนะครับเขาก็คอยนะครับคอยตักฟองออกเรื่อยๆนะครับตักฟองออกนะครับซึ่งน้ำอ้อยในช่วงที่น้ำยังไม่ได้เดือดนะครับหรือว่าเดือดยังไม่ดีนะครับเขาก็จะมีฟองออกมานะครับดังนั้นเขาก็ตักฟองออกเรื่อยๆ จนนะครับจนกระทะน้ำอ้อยเริ่มเดือดครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้องเขาต้องขยันนะครับขยันคนหรือว่าเคี่ยวเรื่อยๆเพื่อที่จะบ่ให้นะครับน้ำอ้อยติดกระทะ สังเกตครับพี่น้องครับสังเกตเขาต้องสังเกตน้ำอ้อยเรื่อยๆนะครับแรกๆนะครับน้ำอ้อยช่วงมันเดือดนะครับ ก็จะมีนะครับลักษณะคล้ายๆกับรังผึ้งนะครับรังผึ้งนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ น้ำอ้อยเดือดได้ที่แล้วครับเมื่อเราปล่อยให้น้ำอ้อยเดือดไปเรื่อยๆ การเดือดของน้ำอ้อยนะครับก็จะเปลี่ยนลักษณะจากรังผึ้งนะครับ เป็นห้างตอครับพี่น้องเห็นไหมครับ คล้ายๆกับห้างตอนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับที่จะทำน้ำอ้อยก้อนนะครับ ที่กับผมได้ให้พี่น้องเบิ่งไปข้างต้นนะครับ เราก็จะปล่อยให้เดือดนะครับปล่อยให้เดือดและเราก็ต้องมีการเคี่ยวนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อบ่ให้ติดกระทะนะครับ เคี่ยวไปเคี่ยวไปนะครับเมื่อน้ำอ้อยเดือดไปเรื่อยๆนะครับ จากรังผึ้งนะครับก็สังเกตนะครับพี่น้องครับ ลักษณะการเดือดของน้ำอ้อยนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรังตอนะครับเห็นไหมครับพี่น้องเป็นคือห้างตอ ช่วงนี้ใกล้จะได้ที่แล้วครับพี่น้องครับลักษณะจากรังตอห้างตอนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับคล้ายๆกับ ปลาเข็งบ่อนนะครับหรือว่าพุดปลาหมอนะครับซึ่งการเดือดจะง่ายกว่าเก่านะครับจากนั้นเราคนไปเรื่อยนะครับพี่น้อง สังเกตมือน้ำอ้อยเริ่มเหนียวแล้วนะครับพร้อมที่จะยกลงจากกระทะนะครับพี่น้องน้ำอ้อยเริ่มเหนียวนะครับพร้อมที่จะใส่งานได้แล้ว หลังจากใส่งานได้แล้วครับเราก็ต้องยกลงจากกระทะนะครับมาทำการเคี่ยวอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้น้ำอ้อยเซ็ตตัวนะครับจนกว่าฟองน้ำอ้อยจะเบิดนะครับหรือว่านะครับให้มันเย็นลงแน่จักหน่อยนะครับพร้อมที่จะตักใส่แม่พิมพ์นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่าสังเกตมึงฟองขาวนะครับจะเบิดลงไปนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับในช่วงที่รอให้มันฟองเบิดนะครับ หรือว่ารอให้น้ำอ้อยเซ็ตตัวนะครับ ก็ต้องคนหรือว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อบ่ให้มันติดกระทะนะครับ
น้ำตาลที่เราซื้อมาใส่
นี่เริ่มจะได้ที่แล้วครับพี่น้องครับ สังเกตมึงนะครับ เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะตักใส่แม่พิมพ์นะครับ หลังจากได้ที่แล้วครับพี่น้องครับ ตักใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ตักใส่แม่พิมพ์ไว้นะครับสิเป็นแม่พิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์น้อยนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ หรือว่าตามที่เราสะดวกนะครับ พี่น้อง พี่น้องรู้บ่ครับว่าคุณประโยชน์ของการกินน้ำอ้อยสดและน้ำตาลก้อนนะครับ หนึ่งครับอุดมไปด้วยสารอาหาร เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม 2. มีฟลาโวนอยด์นะครับฟลาโวนอยด์ซึ่งฟลาโวนอยด์นะครับจะซอยยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง 3. มีเอนไซม์นะครับซอยป้องกันฟันผุ 4. บำรุงไตนะครับและเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับป้องกันโรคติดเชื้อจากทางปัสสาวะ 5. มีน้ำตาลน้อยกว่าน้ำหวานหรือน้ำอัดลมนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบแล้วถ้าปริมาณเท่ากันนะครับ จะมีน้ำตาลน้อยกว่า 6ครับเพิ่มความสดชื่นและพลังงานนะครับ เมื่อเฮาสูญเสียนะครับสูญเสียเหงื่อนะครับ เพราะเป็นน้ำตาลมีโมเลกุลเดียวนะครับ ที่ร่างกายดูดซึมได้ทันที พี่น้องครับ ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่างน้ำตาลกับน้ำอ้อยนะครับ เปรียบเทียบระหว่างน้ำตาลกับน้ำอ้อยนะครับ ซึ่งน้ำตาลครับบ่มีวิตามินและเกลือแร่อีหยังเลยนะครับบ่มีวิตามินและเกลือแร่อีหยังเลย ให้แคลอรี่สูงนะครับ เพิ่มน้ำตาลในเลือด ซึ่งบ่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน แตกต่างจากน้ำอ้อยนะครับ แตกต่างจากน้ำอ้อยสดนะครับ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ให้แคลอรี่ต่ำนะครับ ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ดังนั้นแล้วพี่น้องลองคิดมึงนะครับ ระหว่างน้ำตาลกับน้ำอ้อยสดพ่อแม่พี่น้องสิเลือกกินอีหยังนะครับ จะได้ก็ฝากติดตามมาน้ำครับพี่น้องครับ ทิดเกียรติน้ำอ้อยสดนะครับ พิกัดบ้านโคกลอยนะครับตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกี จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ 0843762292 0843762292 นะครับ เรียกใส่เรียกหาน้ำตาลสด น้ำตาลก้อนนะครับ หรือว่านะครับน้ำอ้อยผงนะครับได้นะครับ ติดต่อกับทิดเกียรติได้นะครับ พี่น้องครับ ฝากไว้นะครับบ่ว่าจะเป็นทางเพจที่นี่โคกลอยนะครับ ทิดเกียรติพาม่วนนะครับ หรือว่าช่องอีสานบ้านเฮาและน้องกีนิวนะครับซอยเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานอีสานนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสิเป็นคลิปแนวใดนะครับคลิปแบบใดที่กับผมจะลงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เมืองทั่วประเทศนะครับโปรดติดตามกันได้นะครับฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับฝากไว้อีกน้ำนะครับอีกสินค้าหนึ่งก็คือพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ สามารถอยากได้ไปปลูกไปหาไว้อยู่สวนนะครับอยู่ไฮ่อยู่นานะครับสามารถติดต่อได้เช่นเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ